พบกับป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ วันนี้ป้าปอจะมาพูดถึง วิธีการขอรับเงิน ค่าสงเคราะห์ศพของสมาชิกฌกสอสมที่เสียชีวิตนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ให้ทายาทไปแจ้งเจ้าหน้าที่รพสตนะคะ เป็นรพสตที่ดูแลสมาชิกอสมอยู่นั่นแหละค่ะ พร้อมกับเอกสารนะคะ เอกสารที่จะต้องนำไปได้แก่ สำเนาใบมรณบัตรของผู้เสียชีวิตนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชน ของผู้เสียชีวิตนะคะ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านที่นายทะเบียนประทับตราคำว่าตายในชื่อผู้เสียชีวิตค่ะ โดยให้ทายาทคนใดคนหนึ่งเซ็นชื่อรับรองสำเนาทั้งสามใบนี้นะคะ แล้วทางเจ้าหน้าที่รพสตก็จะตรวจสอบเอกสาร ขอรับเงินสงเคราะห์ จากนั้นทายาทที่ระบุไว้ในใบสมัครนะคะ จะมีจำนวนไม่เกินสี่คนนะคะ จะระบุไว้หนึ่งคน สองคน หรือสามคนก็ได้ หรือจะเต็มสี่คนเลยก็ได้นะคะ ก็จะต้องนำเอกสารของทายาทไปด้วยนะคะ ก็ได้แก่ สำเนาบัตรประชาชน รับรองสำเนาถูกต้องและใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ด้วยนะคะ อันที่สองก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน เซ็นรับรองสำเนาด้วยนะคะ อันที่สามก็คือสำเนาหน้าบัญชีธนาคารของทายาทที่จะให้โอนเงินเข้านะคะ เซ็นรับรองสำเนาด้วยนะคะ อันที่สองนะคะ หลังจากที่เราไปแจ้ง แก่รพสตแล้วก็นำเอกสารไปทั้งของผู้เสียชีวิตแล้วก็ของทายาทแล้วนะคะ อันที่สองก็คือเราจะต้องไปเขียนใบคำขอรับเงินสงเคราะห์ และทายาททุกคนก็จะต้องลงนามในเอกสารคำขอนี้นะคะ สามารถโหลดเอกสารคำขอได้จากเว็บไซต์ ฌกสอสม ดอท คอม นะคะ เข้าไปใน Google แล้วก็ค้นดูได้เลย อันที่สามก็คือรพสตก็จะออกหนังสือนำส่งนะคะ อันนี้เป็นทางฝ่ายรพสตทำให้นะคะ ส่งไปถึงนายกสมาคม มีตัวอย่างในเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ ฌกสอสม อันที่สี่นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือส่งถึงสมาคม โดยสมาคมก็จะลงทะเบียนรับนะคะ โดยจะส่งทางเคอรี่หรือ อี เอ็ม เอส ของไปรษณีย์ก็ได้นะคะ สำหรับกำหนดการเวลาต่างๆที่จะพิจารณานะคะ จะมีอยู่ ห้า ขั้นตอนนะคะ ก็คือสมาคมจะรวบรวมรายชื่อผู้เสียชีวิตตามวัน ที่ได้รับแจ้งนะคะ เพื่อเสนอกรรมการอนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์ทุกวันสิ้นเดือน อันที่สองก็คือคณะกรรมการอันนั้นรวบรวมรายชื่อทุกสิ้นเดือนนะคะ อันที่สองก็คือคณะกรรมการประชุมรับรองทุกวันที่ห้าของเดือน อันนี้เป็นการประชุมของกรรมการสมาคมนะคะ พอวันที่หกก็จะประกาศรายชื่อผู้เสียชีวิตนะคะ ข้อที่สามก็คือจะหักเงินสงเคราะห์จำนวนตามยอดผู้เสียชีวิต ในเดือนนั้น ในวันที่กรมบัญชีกลางโอนเงินค่าตอบแทนเข้าบัญชีของอสม อันที่สี่ก็คือจะจ่ายเงินสงเคราะห์ครั้งที่หนึ่งเท่าที่หักได้ภายในสามวันนับจากหักเงินสงเคราะห์ได้นะคะ เอกสารก็ต้องครบก่อนนะคะ จึงจะจ่ายเงินได้ อันที่ห้านะคะ จะติดตามหักเงินแล้วก็จ่ายเงินสงเคราะห์ที่เหลือนะคะ ภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันจ่ายครั้งแรก สมาชิกที่เป็นทายาทก็จะได้รับเงินสงเคราะห์ตามจำนวนนะคะ ซึ่ง ก้อนก้อนแรกก็จะเป็นก้อนใหญ่สุดนะคะ ส่วนก้อนที่สองนี่ก็จะเป็นเฉพาะ สมาชิกที่ยังหักไม่ได้ที่ค้างอยู่แบบนี้นะคะ สำหรับ ใบคำขอนะคะ มีอะไรบ้าง ก็จะมีขึ้นต้นว่าคำขอรับเงินสงเคราะห์ค่าจัดการศพ หรือค่าจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวนะคะ เขียนที่ไหนวันที่เท่าไหร่ เรื่องขอรับเงินสงเคราะห์ค่าจัดการศพ เรียนนายกสมาคม ฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย ข้อที่หนึ่งนี่หมายถึงทายาทคนที่หนึ่งนะคะ ข้าพเจ้านะชื่อนามสกุลที่อยู่บ้านเลขที่ หมู่ที่ถนนตำบลอำเภอจังหวัด แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ได้จริงนะคะ ที่ติดต่อได้ แล้วก็เลขรหัสประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็ทายาทคนที่สอง แล้วก็ทายาทคนที่สามเขียนเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ในเอกสารจะระบุว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ยื่นขอรับเงินสงเคราะห์ของจุดๆๆนี้ก็คือชื่อผู้เสียชีวิตหมายถึงสมาชิกของ หมายถึงอสมผู้เสียชีวิตนะคะ สมาชิกเลขทะเบียนที่อันนี้ก็คือเลขทะเบียนสมาชิกอสมนะคะ เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ เดือนพศ ด้วยสาเหตุของการเสียชีวิตคือ จุดๆๆก็ใส่ไปนะคะ ตามใบมรณบัตรเลขที่ก็ใส่เลขที่ใบมรณบัตรไป ลงวันที่อันนี้เป็นวันที่ของใบ การออกใบมรณบัตรนะคะ ซึ่งใบมรณบัตรนี้เราจะต้องไปแจ้งภายใน สิบห้า วันนับจากวันเสียชีวิตนะคะ ส่วนล่างก็จะบอกว่าข้าพเจ้าได้ยื่นหลักฐานพร้อมคำขอนี้ด้วยแล้วคือ หนึ่ง บัตรหรือสมุดประจำตัวสมาชิกผู้ถึงแก่ความตาย อันที่สองก็คือสำเนาทะเบียนบ้านของสมาชิกผู้ถึงแก่ความตายที่ประทับตาคำว่าตาย อันที่สามก็คือสำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับ เงินสงเคราะห์ทุกราย อันที่สี่ก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ขอรับเงินสงเคราะห์ทุกราย อันที่ห้าก็คือสำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคาร ที่จะให้โอนเงินสงเคราะห์เข้านะคะ แล้วก็ลงชื่อ ทายาททุกคนที่มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์นะคะ แล้วก็ลงชื่อรับรองโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในสถานบริการที่ดูแลอสมอยู่นั้นนะคะ สำหรับใบปะหน้านะคะใบปะหน้า ก็จะ เป็นเจ้าหน้าที่รพสต หรือว่าศูนย์สุขภาพที่ดูแลอสมอยู่นะคะเขียนที่รพสตหรือศูนย์สุขภาพเมื่อวันที่เรื่องส่งเอกสารเพื่อรับเงินสงเคราะห์เรียนนายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยด้วยนายนางนางสาวที่อยู่นะคะหมายถึงผู้ตายนะคะเลขบัตรประจำตัวหมายเลขซึ่งเป็นอสมปฏิบัติงานที่รพสตหรือว่าศูนย์สุขภาพชุมชน ชื่อระบุชื่อของหน่วยงานไปนะคะได้เสียชีวิตเมื่อวันที่สาเหตุ ค่ะจุดจุดจุดไว้นะคะอสมรายนี้เป็นสมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทยจึงขอส่งเอกสารมาเพื่อประกอบการ ขอรับเงินสงเคราะห์ต่อไปจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและดำเนินการต่อไปนะคะ แล้วก็จะลงชื่อโดยเจ้าหน้าที่รพสตนะคะแล้วก็มีรายการของเอกสารที่ทายาทจะต้องส่งไปเหมือนที่ป้าปอได้แจ้งไว้แล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะก็ไม่ได้ยากนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ยื่นสักทีก็จะไม่ได้สักทีซึ่งทางสมาคมก็ยังต้องการหลักฐานอยู่เพื่อทำการเบิกจ่าย ดังนั้นก็จะมีสมาชิกอสมหลายท่านนะคะว่าทำไมไม่ได้สักทีทำไมไม่มาโดยอัตโนมัติมันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะยังต้องยื่นยังต้องมีการรับรู้เป็นขั้นตอนอยู่ ยังไงก็ดีกว่าไม่มีนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแบ่งปันเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ามีอสมท่านไหนเสียชีวิตก็อย่าลืมทำตามขั้นตอนนะคะเตรียมเอกสารให้ครบจะได้ไม่มีปัญหาค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ